ห้า ข้อดีของรายงานทางการเงินมีอะไรบ้าง รู้หรือไม่คะว่ารายงานทางการเงินเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่ยื่นภาษี แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เจ้าของธุรกิจเห็นภาพรวมแบบชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นรายได้ ต้นทุน กำไร หรือสภาพคล่องของกิจการ ข้อแรกค่ะ เรารู้กำไร รู้ขาดทุนที่ชัดเจน ก็จะช่วยให้เจ้าของธุรกิจค่ะ รู้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีกำไรจริงหรือเปล่า รายได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายหรือเปล่า ข้อที่สองค่ะ การวางแผนธุรกิจได้แม่นยำ เมื่อตัวเลขมันชัดค่ะ การวางแผนเรื่องของต้นทุน การลงทุน การขยายธุรกิจ ก็จะมีข้อมูลในการรองรับค่ะ เราไม่ได้ทำบัญชีตามความรู้สึกหรือว่าคาดเดาอีกต่อไป ข้อที่สามค่ะ เพิ่มความน่าเชื่อถือ มีรายงานทางการเงินที่โปร่งใสจะช่วยให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับธนาคารหรือนักลงทุนหรือว่าคู่ค้าก็ตาม ข้อที่สี่ค่ะ ใช้ยื่นภาษีอย่างถูกต้อง การจัดทำงบการเงินถูกต้องตามมาตรฐานการบัญชี ก็จะช่วยลดเรื่องความเสี่ยงจากการตรวจสอบและก็ค่าปรับย้อนหลัง และข้อที่ห้าค่ะ การควบคุมภายในที่ดีขึ้น รายงานทางการเงินที่ละเอียดค่ะ จะช่วยชี้ให้เห็นว่าจุดไหนคือรอยรั่วของธุรกิจเรา ค่าใช้จ่ายไหนมันเยอะเกินไป เราจะเห็นข้อมูลเหล่านั้นค่ะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นรายงานทางการเงินไม่ใช่แค่เอกสาร แต่เป็นหัวใจในการบริหารธุรกิจให้เติบโตแบบมีทิศทาง